ราศีนะคะที่ในเร็วๆนี้เขาจะเปิดเผยความรู้สึกที่มีต่อคุณนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันว่า story เรื่องราวเป็นอย่างไรนะคะแล้วก็มีราศีอะไรบ้างมาฟังกันได้ในคลิปนี้ค่ะต้องบอกว่าในสถานการณ์ความรักระหว่างเราสองคนมีรู้สึกว่ามันเป็นความสัมพันธ์ที่ดูเหมือนจะแห้งเหี่ยวมากๆแทบจะไม่คุยไม่สื่อสารไม่เจอบางครั้งอาจจะหมายถึงอยู่ไกลกันด้วยนะคะเช่นแบบว่าต่างที่ต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศแล้วก็เป็น feel ที่แบบต่อให้รู้สึกแย่รู้สึกเหงาแค่ไหนอย่างเงี้ยก็จะไม่คุยไม่ทักไม่สนใจใยดีอะไรประมาณนี้เหมือนต่างฝ่ายต่างไปเริ่มต้นกับชีวิตของตัวเองนะคะแต่อยู่ดีๆมันก็จะมีจุดพลิกนะคะคือ อยู่ดีๆเขาคนนั้นนะก็กลับมานะคะในเชิงที่เหมือนกับสนใจคุณมากนะเขายัง crazy คุณนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะยังรักคุณมากแล้วก็คาดหวังการพัฒนาแบบความสัมพันธ์ซีเรียสจริงจังพร้อมที่จะเหมือนกับมีสถานะให้พร้อมที่จะ fight กับความสัมพันธ์ตรงนี้คราวนี้พอด้วยสถานการณ์ที่แบบเอ้ยอยู่ดีๆจากคนไม่สนใจเลยแล้วก็มาสนใจมากๆนะคะพอถามว่าเอ้ยมาเป็นเพราะอะไรนะคะ Three of Cups นะคะคือด้วยความสัมพันธ์นี้เขาอาจจะรู้สึกว่าสุดท้ายเนี่ยคนที่แบบ มีความเข้ากันได้กับเขาจริงๆมันน่าจะเป็นคุณอาจจะด้วยในเรื่องของความคิดมุมมองทัศนคติหรือว่าเป็นในเรื่องของไลฟ์สไตล์บางอย่างหรือนะคะ เพื่อนหรือครอบครัวเชียร์คุณแบบนั้นก็ได้เหมือนกันมันก็เลยทำให้เขาว่าฮึดกลับมาในความสัมพันธ์ตรงนี้อีกครั้งหนึ่งนะคะ แต่คราวนี้ในส่วนของไพ่บอกว่าเขาเองเนี่ยอาจจะเหมือนกับพยายามลองอีกสักตั้งนะคะในความสัมพันธ์ตรงนี้แต่เขาอะเหมือนกับชั่งใจแล้วว่าถ้าเกิดว่าเขาทำอย่างเต็มที่แล้วนะแล้วสุดท้ายอะมันก็ยังมีปัญหามันก็ยังทะเลาะมันก็ยังไปต่อไม่ได้เขาก็เลือกที่จะยอมแพ้กับความสัมพันธ์ตรงนี้แล้วแล้วก็อาจจะ treat คุณให้เชิงแบบเป็นเพื่อนไปเลยจริงๆอะไรประมาณนี้ได้คราวนี้ความรู้สึกที่เขานะคะอยากจะเปิดเผยให้คุณรู้นะคะก็คือ เขาว่ารู้สึกว่าจริงๆเราสองคนมีความเข้ากันได้ดีมากๆนะคะแบบโหเขาเป็นไพ่คู่เปิดมาแบบอยู่ใกล้กันเลยนะคะคืออาจจะด้วยนิสัยนะคะในเรื่องของความสามารถบางอย่างอ่ะมันเสริมกันนะคะมันเกื้อหนุนกันนะคะอีกอย่างเราสองคนก็รักกันงั้นเราไม่เอาอีโก้ของทั้งคู่อ่ะ มางัดกันในเรื่องของความรักได้ไหมเพราะว่ามันเหนื่อยมากมันท้อมากกับการที่ไม่มีใครยอมใครทั้งที่จริงๆเราสองคนก็รักกันอะไรแบบนี้ค่ะนั่นคือสิ่งที่เขาอยากจะเปิดเผยให้คุณรับรู้นั่นเองคราวนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่ามีลัคนาราศีอะไรบ้างนะคะ มีราศีพิจิกค่ะราศีมีนค่ะ ราศีกรกฎค่ะและสุดท้ายนะคะเป็นราศีเมถุนค่ะก็ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดติดตามนะคะช่อง Lunar Destiny ไว้ด้วยค่ะ